สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมก็เป็นสรรหานำเอาหุ่นเก่าๆแปลกๆนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ยังไม่เคยเห็นมีใครรีวิวในประเทศไทยนะครับ และมันก็แปลกนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับ บางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแบบไหนยังไงครับ ก็เลยนำมารีวิวให้ชมนะครับ เพราะครั้งก่อนก็รีวิวเจ้าแมงมุมนะครับผมแมงมุมแปลงร่างเป็น หุ่นยนต์ได้แล้วนะครับผมซึ่งก็เป็นลูกเล่นแปลกๆมีให้ดูนะครับ ครั้งนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะหาพวกแมลงแปลงร่างมาอีกสักตัวดีกว่านะครับผมก็ไปได้แมลงแปลกๆตัวนี้นะครับผมฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าแมลงตัวนี้มันแปลกแบบไหนยังไงทำไมถึงจะต้องมารีวิวให้ท่านได้ชมครับผมฮะขอก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจ และสมัครสมาชิก VIP นะครับแล้วก็กดติดตามกันมาเยอะๆนะครับ ผมจะได้นำหุ่นแปลกๆนะครับ เพราะช่องนี้จะหาหุ่นแปลกๆที่ไม่ค่อยมีใครเขารีวิวมาให้ชมอย่างสม่ำเสมอนะครับ ผมขอขอบคุณมากๆครับ ทุกท่านที่กดติดตามนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ผมว่าเจ้าตัวเนี้ยทำไมนะมันแปลกแบบไหนยังไงนะครับมาจากเรื่องอะไรนะครับผมนะอันนี้นะครับก็จะเป็นหุ่นมาจากเรื่อง Transformer Beast Wars นะครับ Transformer Beast Wars นะครับตัวนี้เขาจะชื่อว่า INJECTOR นะครับเนี่ย Evil Predacon นะครับผมเนี่ยเป็นผู้ร้ายแน่นอนนะครับ ฝั่งผู้ร้ายแน่นอนนะครับผมหน้าตาก็ค่อนข้างน่าเกลียดน่ากลัวนะครับ แต่จริงๆก็อาจจะใจดีก็ได้นะครับผมนี่ฮะผมก็ไปซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับ ราคาสมัยก่อนนู้นก็2,800 เยนนะครับเนี่ยฮะ2,800 เยนนะครับ อันนี้เป็นของเก่าเก็บนะครับ ประมาณ 20 กว่าปีนะครับ เป็นขนาดตัวใหญ่นะครับ ก็เป็นขนาด deluxe นะครับ ตัวเนี้ยบางคนก็เอ๊ะมันเป็นตัวอะไรจะเป็นผึ้งหรือจะเป็นปลาอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วนะครับเขาจะเป็น Lionfish นะครับก็คือปลาสิงโตนะครับ มากลายพันธุ์หรือว่ารวมร่างกับเจ้า Hornet ก็คือ เป็นพวกต่อหรือแตนเนี่ยครับ become กลายเป็น Air Commander Robot นะครับ ก็เป็นหุ่นยนต์นักรบแห่งอวกาศแห่งนภามากกว่านะครับ แห่งท้องฟ้าฮะหุ่นยนต์นักรบเจ้าแห่งท้องฟ้า หุ่นยนต์นักรบเจ้าแห่งท้องฟ้านะครับเนี่ยครับก็จะเป็นนี้ครับ อันนี้เขาจะอยู่ใน Transformer ของ Fuzors นะครับ Fuzors เงี้ยครับ ของบริษัท Kenner นะครับ บริษัท Kenner ก็เป็นบริษัทผลิต พวกของเล่น Transformer มาเก่าแก่มากเลยนะครับผมมาดูด้านหลังแพ็คกันครับผม ด้านหลังแพ็คนะครับ ก็ จะมีวิธีการแปลงร่างนะครับ ก็เป็น1 2 3 4ก็ประมาณ 3 ขั้นตอน 4 ขั้นตอนนะครับ เพราะตัวนี้เป็นการเล่นแบบ Attack Mode ก็คือการเล่นโหมดโจมตีการต่อสู้นะครับ ก็มีลูกกระสุนอยู่ปลายหางยิงได้นะครับ หัวนี่กระดกปุ๊บไอ้ตรงคีบนี่ก็จะเด้งออกมา ไปชนหัวศัตรูได้นะครับ อันนี้ก็แปลงร่างก็ง่ายๆครับผมชอบตัวนี้ตรงแปลงร่างง่ายๆด้วยนะครับ นี่ครับบริษัท Kenner 1997 นะครับผมก็จะมีการ์ดมาให้ครับ แต่นี้การ์ดไม่สามารถที่จะเล่นกระพริบกระพริบได้เหมือนเจ้าแมงมุมนะครับผมนะเป็นรูปมิติเดียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ใน ซีรีส์หรือว่าชุดของเขานะครับ Fuzor นะครับผมนะไอตัวนี้นะครับก็คงเคยเห็นถ้าใครเคยชม Transformer Beast Wars ทางทีวีนะครับผมนะก็จะเป็นSilver Boss นะครับผมนะเป็นเนี่ยครับเป็น wolf ผสมกับ eagle ก็เป็นหมาป่าผสมกับนกอินทรีนะครับเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะของหุ่นที่เรียกว่า Fuzor นะครับ Fuzor นะครับผมนะอันนี้เป็นตัวนี้นะครับเนี่ย INJECTOR นะครับขนาด Deluxe เหมือนกันนะครับผม Lionfish กับ Hornet นะครับก็เป็นผึ้งเป็นต่อแตน ไม่ใช่ผึ้งนะถ้าผึ้งต้องเป็น bee นะครับผม Hornet นี่จะแปลว่าต่อหรือแตนนะครับ อันนี้ก็ not เตอร์ not เตอร์โล not เตอร์โลนะครับผมเป็น บูมาบูผสมกับ bear ก็คงเป็นควายป่าผสมกับค้างคาวนะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นสัตว์แปลกๆนะครับ นี่ก็ Terragator Terragator นะครับก็เป็น crocodile นะผสมกับ turtle Terragator นะครับเนี่ยรุ่นนี้ในแพ็คนี้ก็เห็นในด้านหลังเขาก็จะมี 4 ตัวนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเขาว่าทำไมจะต้องเกิดตัวนี้อะไรแบบนี้อย่างนี้ฮะผมก็แบบโอเคนะครับ ว่าเจ้า INJECTOR เป็นแบบไหนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ดูด้านหน้าแพ็คด้านหลังแพ็คแล้วครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ซื้อมานานแล้วครับผม ตอนนี้ถ้าเรามาดูอย่างนี้เราไม่รู้หรอกครับว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปหาซื้อมาอีกตัวนะครับปึ๊บนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ พอเราเอาออกมาจากแพ็คแล้วนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมนี่นะครับ INJECTOR นะครับ นักรบแห่งท้องฟ้าโอ้โห ชื่อเท่มากเลยครับ แต่ว่าในตัวเนี้ยเขาก็ให้เป็นผู้ร้ายนะครับผม เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเขาจะแปลงร่างแบบไหนยังไงนะครับซึ่งจะแปลงร่างง่ายๆครับ มาดู Attack Mode กันดีกว่าครับเป็นง่ายๆนะครับ ผมแบบ นี่ดูรายละเอียดกันดีกว่า วัดความกว้างให้ดูนะครับ ว่าขนาด Deluxe จะขนาดไหนนะครับ ขนาด Deluxe ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก20 10 18 19เซนเนาะ17เซน18เซนนะครับผมความสูงเขาก็อยู่ที่ประมาณสัก13 14 15เซนนะครับผม15 16เซนนะครับผมนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเล่นท่าทางได้มากมาย เพราะว่าพวกข้อต่ออย่างเงี้ยเป็น ball joint นะครับผมนะฮะก็จะเป็น ball joint ต่างๆนะครับ ก็จะหมุนได้หมดนะครับเนี่ยผมชอบตรงนี้นะครับ งานหุ่นนะครับตัวนี้ที่แปลกเพราะว่ามันเป็นชิ้นใสนะชิ้นใสในตัวเดียวเลยครับผมชิ้นใสในพวกว่าตัวอื่นๆเขาจะเป็นสีทึบๆสีแบบนี้นะฮะสีธรรมดาครับแต่ตัวเนี้ยงานเป็นชิ้นใสนะงั้นงานเป็นชิ้นใสเนี่ยจะราคาสูงกว่างาน พวกสีธรรมดาทั่วๆไปนะครับโดยตามหลักนะครับเพราะว่าพลาสติกใสเนี่ย ที่เราหล่อนะครับมันจะแพงกว่าพลาสติกขุ่นๆนะครับเนี่ยฮะชิ้นใสมองเห็นได้หมดทะลุได้เลยครับ มองเห็นทะลุได้เลยนะครับผม ก็จะสวยงามมากครับผมนะ มีรายละเอียดของปลามีเปลือกมีเกล็ดนะครับผม สวยมากครับผสมกับ Hornet ก็คือเป็นตัวของต่อแตนนะครับตรงนี้นะฮะผิวก็จะเป็นคล้ายๆผิวส้มเลยฮะนะสวยมากครับผมดูด้านล่างนะครับมันอยู่ในกล่องมองไม่เห็นว่าด้านล่างเป็นแบบไหนยังไงนะครับก็จะเก็บได้ดีนะครับนะฮะเก็บได้หมดเลยนะครับผมสวยงามมากครับปีกก็มีรายละเอียดนะครับ เนื่องจากเป็นของแท้นะครับ มาดูลูกเล่นที่หนึ่งครับอ้าปากมาได้แพ็คนะก็จะอ้าปากได้แวบเงี้ยนะ ในร่างสัตว์ของพวก Beast Wars นะส่วนใหญ่ก็จะอ้าปากได้หมดนะครับผมนะฮะเพราะว่ามันเป็น แบบเล่นอย่างหนึ่งนะครับนี่ฮะ สวยมากครับไอ้ตรงนี้เป็นชิ้นใสใสมองเห็นทะลุข้างในนะครับ อันนี้มาดูลูกเล่นครับลูกเล่นเขาก็จะแค่ตรงนี้ครับเนี่ยกดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับก็จะเด้งออกไปนะครับปึ้งนี่ครับหัวเขาก็จะหลุดออกไปแบบนี้นะครับผมนะฮะง่ายมากเลยครับผมแล้วกดเข้าไปใหม่ ปึ๊บมันก็จะเป็นล็อกนะครับผมล็อกก็จะง่ายมากครับผมก็ไม่ยุ่งยากนะครับ พอล็อกปึ๊บเราก็จะมาที่จะกดได้นะฮะตรงนี้นะครับเนี่ยกดไปเลยครับดันไปข้างหน้านะครับ ดันไปปึ๊บนะฮะหัวก็จะนะตรงนี้ก็จะอ้าออกนะเป็นแผงได้ใส่นะครับนะฮะอ้าออกมันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของฝ่าย Predacon นะครับเนี่ยเล็กๆตรงนี้ฮะเป็นเงาๆนะครับสีดำๆสี่เหลี่ยมนะครับผมตรงนี้เป็นรูจุดนะครับแล้วก็ล็อกเข้าไปแป๊บแล้วก็กดตรงไหนก็ได้ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับเด้งไปข้างหน้านะครับปึ๊บมันก็จะออกมาครับ ถ้าแรงมากเดี๋ยวหัวหลุดต่อไปมาดู ลูกเล่นที่สองนะครับผมนะฮะลูกเล่นที่สองก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ฮะ Attack Mode นะครับปีกนี่พับได้ขึ้นได้งอได้นะครับเนี่ยตรงนี้กดยิงไปเลยครับยิงได้แรงมากเลยครับ โอ้โห แรงจริงๆครับผมนั้นเด็กๆระวังนะครับเล่นกันก็อย่ายิงเข้าหน้าเข้าตากันนะครับผมยิง โอ้โหเห็นไหมครับแล้วต้องระวังนิดนึงครับแล้วก็สุนเขาค่อนข้างใหญ่เป็นแบบว่าคล้ายๆหอกนะครับผมก็สามารถที่จะอยู่ในร่างได้ปีกนี่ขยับขึ้นลงได้นะครับ พับไปข้างหน้าก็ได้นะครับพับไปข้างหลังก็ได้ที่ผมบอกว่า เนี่ยเขาสามารถที่จะหมุนได้หมดนะครับพวกขาพวกนี้เขาก็หมุนได้หมดนะครับหมุนได้รอบนะครับผมนี่ปากอ้าได้ลูกปลานะครับ ตอนนี้มาดูเจ้า ที่เป็นร่างของ ต่อแตนแมลงร่างของเลือกบีบสัตว์นะครับรูปสัตว์นะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูในร่างของ หุ่นยนต์มั่งดีกว่านะครับว่าหุ่นยนต์เขาจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมมาดูร่างหุ่นยนต์นะครับผม ดูร่างหุ่นยนต์กันดีกว่านะครับแปลงร่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บแปลงร่างง่ายมากครับก็ กางปีกออกปุ๊บนะฮะแล้วตรงนี้นะครับถอดออกเลยครับ ปุ๊บฮะ ถอดตรงนี้ออกนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นอาวุธของเขาไว้ถือได้ นี่ฮะแขนเขาซ่อนอยู่ข้างในนะครับหนึ่งสองขั้นตอนแล้วนะครับผมแต่นี้ไม่ยากครับปุ๊บนะฮะแล้วก็เอาแขนเนี่ยพับออก ปุ๊บปุ๊บพับออกไปแค่นี้นะครับเสร็จแล้วนะครับนี่แล้วก็หมุนหัว ปาบเข้าไปเลยครับนี่ปุ๊บ เรียบร้อยจบนะครับ ตายนี้กลายเป็นหัวปลาก็ยังไม่ใช่หัวหุ่นส่วนขาตรงนี้นะครับอ้าออก จบเรียบร้อยนะครับก็จะได้แล้วครับนี่ก็เป็นร่างของเจ้า INJECTOR นะครับ INJECTOR การทรงตัวก็ยืนง่ายนะครับผมสีสันสวยงามมากนะครับการทรงตัวยืนง่ายก็มีตรงนี้ให้นะครับนี่ฮะจะเป็นแบบนี้นะครับ INJECTOR นะครับ โอ้โหหล่อเท่นะครับผม เล่นง่ายดีครับผมนะฮะที่บอกว่าเขาสามารถพับได้ครับเอามือทำท่ากอดอกก็ได้ครับคุมเป้าหน่อยแล้วกันเพราะตรงนี้หมุนได้นะครับหมุนปุ๊บ นี่หมุนปุ๊บนะฮะแล้วแขนเขาก็หมุนได้หมดนะครับผมปุ๊บเนี่ย ยืนท่าปุ๊บกอดอก ก็โอเคครับนะฮะเท่ดีครับผมตรงนี้ก็ขยับได้หมดนะครับขาหน้าขาหลังนี่ขยับได้หมดนะเนี่ยยืนป้าคุมเป้าโอ้ยช่วยผมด้วยอย่าทำผมเลยผมกลัวแล้วนี่นะฮะเขาก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับเพราะว่าเขามีปากไว้พูดนะครับผมเขาก็พูดได้ หุ่นน้อยตัวนะครับที่ว่าจะมีปากนี้ครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หัวปลานะครับนี่เขามีหัวซ่อนอยู่ข้างในนะครับลูกเล่นที่พิเศษเขาแปลกมากครับนี่อาปาก สามารถหัวเราะได้ด้วยนะครับผมไหนลองทำท่าหัวเราะสิ แล้วหัวเราะนะครับเพราะหัวเขาจะสั่นได้นะครับผมนี่ นะครับหัวเราะได้ เห็นไหม การเล่นแบบหุ่นเขาก็ต้องมีจินตนาการนะครับเพราะว่าอย่างที่หลังแพ็คน่ะเขาไม่ได้บอกวิธีการเล่นมานะครับบอกแต่วิธีการแปลงร่างให้ดูเฉยๆนะครับผมนะฮะบอกแต่วิธีการแปลงร่างดังนั้นเราเล่นอะไรให้สนุกนะมันก็เป็นความสุขของตัวเราเองนะครับผมหัวนี่หมุนได้นะครับเนี่ยหมุนได้หมุนซ้ายขวานะครับผมนะฮะเราก็เล่นตามจินตนาการของเราไปนะครับเราอยากเล่นแบบไหนยังไงนะครับมันก็อยู่ที่เรานะครับคือทำยังไงก็ได้ให้เราเล่นด้วยความสุขและความสนุกเท่านั้นเองนะครับนี่แขนตรงนี้ก็หมุนได้นะครับเอาแขนออกมานะครับปุ๊บ ปึ๊บได้แล้วครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม จัดท่าทางก็จัดได้ทุกอย่างนะครับผมแล้วแต่เราจะเล่นเลยครับ นะฮะ ก็อยู่ที่เราต้องการนะครับเนี่ยฮะด้านหลังแพ็คนะฮะไม่มีบอกวิธีการรวมการเล่นมีแต่การแปลงร่างใช่ไหมครับเนี่ยไม่มีบอกนะครับไม่มีบอกวิธีเล่นทำยังไงให้เล่นสนุกอันนี้ก็อยู่ที่จินตนาการของเราผู้เล่นเองนะครับว่าเราจะเล่นแบบไหนให้สนุก กับของเล่นของเรานะครับเอวนี่ก็หมุนได้ครับ เอวหมุนได้เห็นไหมฮะตัวนี้ดีมากๆเลยครับผมบอกว่าเขาหมุนได้ทุกส่วนเลยฮะส่วนหัวก็หมุนได้นะครับนี่แล้วก็จัดเอานะครับครับ ปึ๊บจับ แต่นี้ก็ เรามาดู ในท่าถืออาวุธมากดีกว่าครับนี่ก็กางออกนะครับแล้วก็อาวุธใส่ นี่ฮะอาวุธก็ไม่มีอะไรครับก็ใส่ไปตามรูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับกดลงไปตรงมือเขาไป ปึ๊บนี่ฮะแค่นี้เองครับเราจะหมุนได้หน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะอย่างที่บอกว่ามือเขาหมุนได้หมด นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับก็เท่ไปแบบหนึ่ง เป็นแบบนี้นะครับ โอ้เจ้า INJECTOR Hornet เกิดจากการผิดพลาดนะครับผม ทางระบบ เทคโนโลยีนะครับหรือว่าเป็นการจ้งใจที่จะสร้างเจ้า INJECTOR ขึ้นมาก็คือเป็นตัว แตนนะครับตัวแตนตัวต่อผสมกับ Lionfish ก็คือปลาสิงโตนั่นเองนะครับผมนะ อย่างในของไทยเราก็มีมานานแล้วครับเช่นไอ้พวกกินนรีก็ดีนะครับเป็นผู้หญิงผสมกับนกนะครับหรือครุฑนะครับหรือเจ้า สิงกับผสมกับช้างก็เป็นคชสารอย่างนี้นะครับผมคนไทยก็มีจินตนาการที่ดีนะครับในการพวกสัตว์รวมร่างนะครับผมแต่ของฝรั่งเขาก็จะทำเป็นของเล่นแต่ของไทยก็ยังไม่มีของเล่นเลยนะครับผมก็อยากจะให้ทำกันขึ้นมานะครับผมสวยดีครับผมนะมาดูความสูงสักหน่อยนะครับผม ความสูงพอแปลงร่างเสร็จแล้วก็ดูอยู่ที่ประมาณสัก18เซนรวมทั้งหัวเขาด้วยนะครับส่วนหัวเขาด้วยนะครับผม นี่ฮะส่วนหัวเขาก็จะขนาดนี้นะครับ18เซนนะครับสวยงามมากครับดูรอบๆตัวครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าสวยขนาดไหนครับ เป็นคนตลกจริงๆเลยครับ นี่นะครับคือลักษณะเด่นของเขาหัวเขาจะโยกได้นะครับพวก Transformer ส่วนใหญ่แล้วหัวจะโยกไม่ได้นะครับผมนะฮะก็มีแต่ตัวนี้นะครับถือว่าแปลกเลยต้องนำมารีวิวนะครับส่วนการจัดท่าทางลูกเล่นก็เห็นอยู่นะครับสามารถที่จะจัดท่าไหนแบบไหนก็ได้ครับคือเขาหมุนได้หมดนะเป็น action แบบไหนก็ได้เลยครับปุ๊บเนี่ยลูกกระสุนก็ยิงได้เนาะเนี่ยยิงได้ปุ๊บหมุนได้นะหมุนยังไงก็ได้ครับ ก็ดีครับผม ลองเล่นท่าดูนะครับปุ๊บ แล้วก็นั่งคุกเข่านะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือนั่งไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะนั่งแบบนี้ได้ไหมครับเนี่ยฮะนั่งไปเลยสบายมาก นะครับผม เนี่ยก็จะนั่งปุ๊บปุ๊บนี่ก็ไปนั่งแบบนี้ครับนั่งเข่านั่งเข่าไปเลยนะครับ เนี่ยนะก็จะนั่งแบบนี้ได้นะครับเนี่ยฮะง่ายมากครับผมเนี่ยถ้านอนก็นอนได้นะฮะหัวเราะหน่อย <laughs> ผมชอบมากเลยตรงที่ว่าเขามีปากนะครับอันนี้ก็เลยแปลกกว่าตัวอื่นนะครับผมอ่ะเรียบร้อยนะครับหุ่นตัวนี้เล่นไม่ยากนะครับผมนะฮะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับผมเอามาให้ดูเพราะว่าเป็นของแปลกนะครับผมของแปลกเนี่ยปอนจ้อยไม่เป็นไรครับหลุดแล้วก็ใส่ใหม่ง่ายมากฮะการเล่นก็ต้องมีการหลุดการหลวมบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับผมนะฮะ เดี๋ยว เรา ลองมา ชมขนมของกินกันบ้างดีกว่านะครับผมก็หาขนมมาแล้วครับ อันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วครับผมเจ้า INJECTOR ใส่อาวุธก่อน INJECTOR นะครับผม นี่ INJECTOR โพสท่าหล่อๆหน่อยปึ๊บ หมุนแขนนิดนึง ปึ๊บนี่เล่นง่ายๆครับผมนี่ INJECTOR นักรบแห่งท้องฟ้า โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับท่าทางเขาก็จัดได้มากมายนะครับจริงๆแล้วก็เล่นได้หลากหลายเล่นจริงครับผม นะ INJECTOR นักรบแห่งท้องฟ้านะครับผมอ่ะอันนี้เรามาดูขนมของกินกันก่อนครับ ขนมของกิน นี่เลยครับ อ่ะโดเรมอนนะครับจินตนาการดีๆเลยครับผม แกะเลยนะครับผมแกะจินตนาการเลยโดเรมอนแคมปัสโดเรมอน ก็เขาแถมนี่ฮะเป็นของแถมรสช็อกโกแลตเคลือบคาราเมลแคมปัสลองไปหาซื้อที่ตามร้านขายขนมทั่วไปนะครับเขาก็จะแถมนี้มาให้นะครับ นี่ครับเป็นตัวต่อ นะเป็นตัวต่อนะครับผมเป็นตัวต่อบ้านๆนะครับก็คือเป็นคล้ายๆจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับ นี่ เลือกแบบไม่ได้ครับผมแถมแบบนี้นะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ได้ดู ขนมของกินแล้วก็ดูหุ่นแปลกๆนะครับผมใครยังไม่รู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรก็นะครับก็รู้แล้วนะครับว่า INJECTOR มาจากเจ้าปลา สิงโตนะครับผสมกับ เจ้า Hornet นะครับก็คือ ผึ้งต่อแตนนะครับผมนะฮะสองตัวนะครับรวมร่างกันนะครับผม นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปผมก็จะหาหุ่นแปลกๆมาให้ชมนะครับผมนะขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับเอาแล้วครับขอคุณครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ